เปิดสิ่งที่ต้องรู้วันสารทจีน 2568 นะครับ ใกล้เข้ามาแล้วก็ปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 6 กันยายน 2568 นะครับ ตามความเชื่อเนี่ยประตูโลกวิญญาณจะเปิด แล้วบรรพบุรุษอากงอาม่าที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยก็จะกลับมาเยี่ยมเยือนลูกหลานนะครับ บางทีก็มาชวนไปอยู่ด้วย เต๋เต๋ไปอยู่กับอั๊วไหมสบายนะ เฮ้ยไม่เอาอากงไม่เอาไม่เอา ลูกหลานก็จะต้องจัดโต๊ะหมู่ของบูชาเครื่องเซ่นไหว้นะฮะเพื่อเป็นการแสดงความเคารพระลึกถึงแล้วก็ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อครอบครัวนะฮะวันสารทจีน 2568 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 7 ของทุกปี แตกต่างจากวันตรุษจีนเรื่องของความหมายนะก็คือสารทจีนเนี่ยเซ่นไหว้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษการจัดโต๊ะแต่แบ่งเป็น 3 ช่วงเวลาก็คือช่วงเช้าเนี่ยไหว้เจ้าที่ตีจูเอี้ยะช่วงสายไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ช่วงบ่ายไหว้ผีไร้ญาติไหว้เจ้าที่เนี่ยก็จะมีของคาว 3 อย่างหรือ 5 อย่างนะครับหมู 3 ชั้นไก่ต้มปลาต้มเป็ดพะโล้ขาหมูอะไรอย่างเงี้ยเลือกเอาเลยนะครับแล้วก็มีน้ำชาขนมผลไม้เหล้าจีนกระดาษเงินกระดาษทองใช้ธูป3ดอกนะครับส่วนไหว้บรรพบุรุษก็จะมีเนื้อสัตว์นะครับ3อย่าง5อย่างอาหารที่บรรพบุรุษชอบอากงอาม่าเนี่ยชอบทานอะไรใส่ไปได้เลยนะฮะในการไหว้ช่วงสายขนมหวานขนมเข่งขนมเทียนผลไม้รวมถึงกระดาษเงินกระดาษทองกระดาษกงเต็กใช้ธูป3ดอกเช่นกันส่วนไหว้ผีไร้ญาติช่วงบ่ายเนี่ยธูป1ดอกก็เอากับข้าวไก่ต้มหมูต้มข้าวสวยขนมกระดาษเงินกระดาษทองแล้วก็จุดประทัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีหลังจากไหว้สักการะเสร็จนะครับส่วนข้อห้ามวันสารทจีนเนี่ยเขาบอกว่าห้ามจัดพิธีแต่งงานห้ามเดินทางห้ามอยู่นอกบ้านช่วงเวลากลางคืนห้ามย้ายบ้านห้ามเริ่มการก่อสร้างห้ามเริ่มกิจการใหม่ห้ามว่ายน้ำตอนกลางคืนนะแล้วก็จะมีบทสวดด้วยนะสำหรับวันสารทจีนเนี่ยวันที่ประตูนรกเปิดต้อนรับบรรพบุรุษแต่เราไม่ต้อนรับพวกภูตผีก็เป็นคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสวด9จบนะครับอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิเดี๋ยวจะใส่ไว้ใน description ของคลิปนะครับพร้อมสวดบูชาพระมหาโพธิสัตว์สวดว่านัมมอตีจ้างหวางออสักมอสักเดี๋ยวจะใส่ไว้ในช่อง description นะครับส่วนการบูชาตีจูเอียะเนี่ยก็ไม่ต้องทำเพราะว่าไม่ใช่วันตรุษจีนตีจูเอียะจะไม่ได้ลงมานะครับหรือใครจะทำเพื่อความเป็นสิริมงคลก็ได้สักการะรวมไปเลยในช่วงของการสักการะเจ้าที่เนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันสารทจีน 2568